สวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับทุกคน วันนี้นะครับ ด้านหลังผมเขียนไว้แล้วว่า the three last surprises นะครับ เดี๋ยวผม เถิบให้ก่อนนะครับ พอจะเถิบแล้วลิ้นก็พันกันนะพอจะบอกว่าจะเถิบให้ดูว่า the three last surprises before answers นะครับ ก็คือเป็น สามเซอร์ไพรส์สุดท้ายก่อน Answers Answers ก็คือชื่อหนังสือภาษาอังกฤษเล่มแรกของผมนะครับ ซึ่งก็จะไม่ได้นับ เล่มที่เคยมี อีบุ๊กนะครับ แต่เป็น อีบุ๊กที่ภูมิใจในในนำเสนอมากๆนะครับ แต่ว่ามันก็เป็นการรวมกลอนแล้วก็คำคมภาษาอังกฤษนะครับ ตอนนั้นที่ ทำร่วมกับน้องฟราน แล้วก็ทำเขาทำได้สวยงามงดงามดีมาก แต่ว่าไม่ถือเป็นหนังสือภาษาอังกฤษ เพราะว่าไม่ได้มีเป็นเล่มนะครับซึ่งแน่นอนหลายคนก็รู้เรื่อง Answers นี้อยู่แล้วนะครับ ทีนี้ ประเด็นในวันนี้เนี่ยคือ Answers เราได้วันแล้วนะ